สวัสดีครับ วันก่อนสอนวิธีการติดตั้งไปแล้วนะครับใน EP 1 เนาะ วันนี้เดี๋ยวมา อธิบายเกี่ยวกับ ส่วนประกอบของตัว LP3 อีกรอบหนึ่งนะครับ ในกล่องก็จะมีนะครับ กล่องนี้นะของ Max นะครับ มีโลโก้นะครับ มี สติกเกอร์นะครับ รับประกันตัวนี้จะเหมือนกับที่อยู่หลังสินค้านะครับ แล้วก็ ในกล่องก็จะมีสายไฟนะครับ สายไฟ ตัวนี้จะเป็นสาย OBD นะครับ ด้านนี้เอาไว้เสียบรถ ด้านนี้จะเอาไว้เสียบที่จอเนาะ และในกล่องก็จะมีคู่มือภาษาไทยของ Max นะครับ จะอธิบายการใช้งานนะครับ การใช้งานนะครับ แล้วก็จะมีกาวนะครับ กาวสองหน้าเอาไว้แปะเนาะ แปะใต้เกจนะครับ ใต้ smart gauge ตรงนี้ก็จะแปะแล้วก็เอาตัวนี้แปะนะครับสติ๊กเกอร์ตัวนี้นะครับ แล้วเราคราวที่แล้วอธิบายวิธีการเดินสายเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเควันนี้ก็จะมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับการ ตั้งค่านะครับ แล้วก็ส่วนประกอบของตัวเกจเนาะ นะครับ ก็มันก็จะมีปุ่มกดนะครับ ก็จะกด ได้ สามแบบเนาะ ก็คือกดตรงนะครับ สไลด์ซ้ายสไลด์ขวานะครับ กดตรงนะครับ ก็จะเป็นการ เปลี่ยนรูปแบบการแสดงผลนะครับ ว่าจะต้องการแสดงแบบไหนเนาะก็จะมีปิดไปจะเหลือแค่ช่องเดียวนะครับ กดอีกทีนึงก็จะเป็นความร้อนนะครับ แล้วก็มีแสดงตรงนี้ก็คือรอบเครื่องนะครับ แถบรอบเครื่องและอันนี้ อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเนาะก็จะอยู่ขวามือนะครับ อันนี้ความร้อนก็จะเป็นสเกล 30 60 90 120 องศานะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าจะก็จะแสดง2ด้านนะครับ กดครั้งหนึ่งก็จะแบบนี้นะตามรูปเลยนะครับ ก็วนไปเนาะอยากจะได้แสดงครบแสดงทุกอย่างก็จะหน้านี้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็คือการกดตรงเนาะแล้วก็สไลด์ซ้ายก็คือการเปลี่ยนค่าซ้ายขวานะครับสไลด์ขวาก็จะเปลี่ยนด้านนี้เนาะสไลด์ขวาอย่างนี้เลยนะครับ เนาะโอเคนะถ้ากดตรงก็แบบนี้ นะโอเคกดแช่นะกดแช่มันก็จะเข้าเมนูตั้งค่ามันก็จะมีนะครับ สไลด์ไปนะครับ มันก็จะเป็นการปรับค่านะ ว่าจะ ให้ค่าเท่าไหร่นะครับ อันนี้เมนูแรกเนาะตามคู่มือเราก็จะมีคู่มือให้ว่าเมนูแรกคืออะไรนะครับ เมนูแรกเนาะเมนูที่หนึ่งนะครับ ค่าเริ่มจากค่าโรงงานนะค่าเริ่มต้น107นะครับก็คือ speed นะครับตั้งมาจากโรงงานคือ107นะถ้าเราจะเพิ่มลดกรณีปรับความเร็วเนาะก็จะอยู่ในข้อที่1นะครับ ก็ถ้าสไลด์ซ้ายนะครับก็คือลดค่าสไลด์ขวาก็คือเพิ่มค่านะครับถ้าโอเคก็คือกดตรงเนาะมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับก็คือมีทั้งหมดซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นเมนูนะครับ ก็จะมีทั้งหมด14เมนูกดตรงสั้นๆนะมันจะเปลี่ยนเมนูนะครับ นะถึง14นะครับแล้วกดอีกทีนึงกลับมา1ใหม่นะครับมันก็จะจำไว้เนาะพอสไลด์8นะแล้วกดตรงเงี้ยเดี๋ยวถ้าครบรอบ14สังเกตดูนะ ที่เราตั้งไว้เมื่อกี้มันก็จะอยู่108แล้วนะครับ เนาะ ส่วนรายละเอียดการตั้งค่าเดี๋ยวจะมาอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับว่ามีเมนูอะไรบ้างเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะครับแล้วถ้าเกิดโอเคกับค่าที่ต้องการก็กดแช่นะครับ มันจะกลับมาหน้านี้นะครับเมื่อกี้คือการเข้าไปตั้งค่าเนาะ โอเคสวัสดีครับ